อ่านะครับ วันนี้เราก็จะมาสอน วิธีเอา skin คนดังนะครับ นี่พิมพ์ชื่อนี้นะครับ คนแรกเอาเป็น Mister Zero แล้วกันพิมพ์ตามเลยนะครับ M R นี่ครับ Mister Zero นี่ครับ skin พี่จะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็อีกคนหนึ่ง Mister PewPe นะครับ นี่ครับ คนที่เล่นกับพี่เตง่ายๆครับ นี่ Mister PewPe ครับ ต่อไปก็พี่เต้นะครับ T นี่ครับ TeaexzenFire ครับ พิมพ์ตามนะครับ นี่นะครับ skin ของพี่เขา skin ต่อไปก็น่าจะเป็น skin ของคุณกายนะครับ K O O N G U Y นะครับ นี่คุณกาย เฮ้ยเขียนผิด คมกาย คุณกายนะครับ นี่ครับ ต่อไปก็น่าจะเป็น skin ของใคร G U I D E ครับ ของพี่ไกด์คงนะครับ นี่ครับ ต่อไปเลยดีว่ะ ต่อไปเป็นพี่คัชชานะครับ B L นี่ครับ แบ็กอะไรเนี่ยครับนี่เป็นพี่คัชชานะครับ ต่อไปก็น่าจะเป็น skin ของพี่ไอซ์นะครับ I J ใครที่ไม่ค่อยเก่งภาษาอังกฤษพิมพ์ตามนะครับ นี่ครับ I J ไอจุง นี่ครับ skin ของพี่ไอซ์นะครับ ก็สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนครับ อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe แล้วอยากแบ่งปันให้คนอื่นดูก็อย่าลืมกดแชร์นะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ